ทดสอบทดสอบ อ่าสวัสดี
ไม่ได้ถ่ายเลยน้อง
นำภาชนะไปตักมา ใช้ได้นะครับน้ำแข็งเรามีบริการให้นะครับ ส่วนใครที่สั่งข้าวไว้นะครับเดี๋ยวมาติดต่อที่คุณครูหัวหน้าหมวดพละนะครับ ข้าวข้าว อ่าข้าวเราจะพร้อมประมาณ
มีเส้นลายทุกสนามเลย เล่นบอลแนวนี้ก็ได้เล่นบอลแนวนี้ก็ได้
คนเล่นงงว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนวะ
มุมก็มี
สวัสดีนะครับทีมโรงเรียนที่เพิ่งมานะครับลงชื่อลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็จับจองหาที่นั่งได้นะครับบริเวณโดยรอบสนามนะครับห้องน้ำนะครับกองบริการกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้สั่งอาหารกลางวันไว้นะครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงครับตอนนี้ก็ ลงชื่อแล้วก็เรียนเชิญเลยครับคุณครูผู้ตัดสินครับเรียนเชิญครับ เดี๋ยวเราขอคุย แนวทางการตัดสินร่วมกันหน่อยครับ แล้วก็จัดประชุมหน่อยครับ เชิญครับ เรื่องของกีฬานะครับมีปัญหาอะไรมาตรงนี้ครับ มาที่กองอำนวยการนะครับ เคลียร์ให้ทุกอย่างครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่มาเชียร์บุตรหลานของท่านนะครับ โรงเรียนบีคอนเฮาเย็นสะอาดรังสิตนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ช่วงสายๆก็ร้อนอีก สนามที่สองเริ่มนะครับ สนามที่สองเริ่มนะครับ
ท่านใดที่เข้ามาเยอะนะครับรบกวนนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับ สามท่าน สามท่านเท่านั้นนะครับ
สนามสองตอนนี้สี่ต่อสี่นะครับ สนามสองแปดต่อสี่ครับ ฝั่งกรรมการ
นี้นะครับสามหนึ่งนะครับ คะแนนของสาธิตประธานปทุมนะครับ หกศูนย์นะครับ สาธิตปทุมนะครับ ชู ยังไม่เป็นสกอร์ อีกหนึ่งครั้งว่ายังไง ไม่ได้นะครับจำนะครับมีการโดดขณะชูตนะครับเด็กๆระวังด้วยนะครับเรื่องของการโดดขณะชูตนะครับ ยังอยู่ที่ซัดอ้าวนะครับเป็น
อื้อหือ
ฟาวล์นะครับเป็นการแตะมือแจ้งฟาวล์ครับ เอาละครับสนามสองหมดเวลาไปแล้วนะครับ สนามหนึ่งยังอีกหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ใกล้เวลาลงไปทุกทีแล้วนะครับ
นี้นะครับนำโรงเรียนพิทักษ์นครินทร์สิบสี่ต่อหกครับ พิทักษ์นครินทร์ทำแต้มได้ครับ อ่า ไม่ได้ สองคะแนนนะครับ รอบแรกนะครับแล้วก็มีรอบสองนะครับ อ่า
เอาครับแม่ ต้องบอกว่าปัดแล้วนะครับแต่ ลงลงลูกดีไว้ยังไงเรียบร้อยตามมาติดๆครับสี่ประตูต่อสิบสาธิตมร กับบอลกลับหลังแล้วลูกโอเคนะครับ ยังได้บอลอยู่นะครับสาธิตปทุมว่ายังไงจับบอลลูกนี้ออกข้างไปนะครับ เล่นไวมา
คู่ต่อไปนะครับสนามที่หนึ่งนะครับโรงเรียนพัฒนาวิทยานะครับกับโรงเรียนปิยวัฒนศาสตร์นะครับ สนามที่สองนะครับจะเป็นโรงเรียนระเบียบวิทยากับโรงเรียนบีคอนอแย้มศาสตร์รังสิตครับ
เอาละครับสำหรับสนาม จบนะครับคะแนนอยู่ที่นะครับสิบประตู สี่นะครับนักกีฬานะครับที่แข่งขันครับไปก่อนนะลูก เข้าสนามไปก่อนนะครับนักกีฬา นะครับ สนาม